ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
พอไก่อีกน้ำแน่
ครับช่องพ่อไก่คือเก่าเนาะครับเนาะ
บ่ลงคลิปจักเทียให้ลงน้ำแน่ให้ว่ามีน้ำแน่
เอา <laughs> เอาพี่น้อง เฮากลับมาอยู่กับคอกควายพ่อไก่คือเก่าแล้วเนาะครับเนาะเปิดราคาควายงามครับผมเอาคุณพ่อสวัสดีครับ
คือเก่าเหมือนเดิม สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอา
เมื่อนี้สินำเสนอคุ้ย
มื้อนี้เฮาก็มีควายมานำเสนอคือเก่าแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นมีแต่คุ้ยหัวบ่มีเด้อพี่น้อง
เอาเบิ่งตัวที่หนึ่งกันเลยครับผมบาดนี้
ตัวที่หนึ่ง สถานะเพิ่น มีลูกในท้อง้บ่แม่นมีท้องนี่มีท้องทุกตัวละคุ้ย
โอ สถานะเพิ่นคือมีลูกในท้อง
แม่น8 เดือนแล้ว8 เดือนกว่าๆแล้ว
โอ้สถานะเพิ่นนี่คือมีลูกในท้อง8 เดือนกว่าแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ท้องพ่อใดครับผม
ปัง8 ริ้ว
โอ้พ่อปังแปดริ้วเด้อครับเด้อพี่น้องป้าดโถพี่น้องเอาเบิ่งมานี่
เอาเบิ้งบาทนี่เบิ้งอัตลักษณ์ชัดเจนบ่ตากาแต้ม
โอ้ พี่น้องเอ้ย
กล้องเจ้ามีจักกล้องนี่แม่ต้นสองกล้องโคกัน
พุ่น กล้องก็มีสองกล้องเด้อพี่น้องเด้อวงเขานี่เปิดกว้างนะครับเด้อ
งามงามงาม
โอ้ปากใหญ่ๆเด้อพี่น้อง
มีผ่านลูกมาแล้วหนึ่งตัว
โอ้ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับผมเบิ่งเด้อโอ้ข้อพี่น้องเบิ่งข้อเพิ่นเครื่อง
เบิงเบิงเบิง
โอ้ข้อเพิ่นสามอ่องบนตัวพ่อ
สู้ซอกสู้มุมสู้ขุมขน
สามอ่องผูกโบบนตัวนี้ครับแต่ว่าเพิ่นเห็นบ่ชัดเจนเนาะครับเนาะ
ผูกโบ
โอ้กีบเล็บกีบเท่านี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เอา บักเผาเจ้าขึ้นไงแต่อีแม่ค้ำต้น
กกเผาบักไงครับข้อนี่สามอ่องพุ่นแล้วครับพี่น้องเบิ่งเด้อ
มีลูกไหมล่ะตัวหนึ่งได้พี่น้องเด้อ
เพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวหนึงเนาะครับเนาะ
ความสูงเพิ่น 134บอกลงไป
ตอนนี้คือ โอ้ความสูงนี่คือ134บวกลบเนาะครับพี่น้อง
สถานะเพิ่นเดี๋ยวนี้กะปัง8 ริ้ว8 เดือนกว่าปลูกผักอีเลือดไว้ตัวนี่
โอ้ ของปังแปด <laughs> ว้าพี่น้องเด้อเป็นกล้วยที่ยาวอ่างเด้อครับเด้อเบิ่งถ่ายครับ
ขวัญหับเงินหับท้องเจ้าเบอร์เด่นชัดให้แต่อีแม่ค้ำแก้วแววตาพญากล้วย
เบิ่งถ่ายบักไงเด้อพี่น้อง ถ่ายบักไงหางหลายๆเด้อพี่น้อง เบิ่งนมนะครับเด้อ
แมงนุ่ม
เบิ่งชัดๆครับผมเบิ่งหางครับหางนี่พัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ปลูกผักอีเลิศไว้ กล้วยตัวเนี่ย
ว้าพี่น้องใหญ่เด้อครับใหญ่
สายอ่าง
ใหญ่อ่างเด้อครับเด้อ
มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวปัง8 เลี้ยว8 เดือนกว่า
ว้าพี่น้อง
<laughs>
หาใส่ได้เด้อพี่น้องเด
สบาย้เลยกล้วยตัวนี้
อเบิ่งลูกพี่น้องเอ้ยแม่บักยาวแม่บักใหญ่
บ่ต้องไปจับสัตว์ยากบ่ต้องไปเมื่อนั่นเมื่อนี่เมื่อ
ไปเฮ็ดให้มันลำบากเนาะก็คือซื้อควายทองไปโลดเนาะบ่ต้องไปจับสัตว์อีก
บ่เจ้าบ่ได้เสื่องกับมือดอกตัวนี้
<laughs>
<laughs> ไปเสื่องมาแล้ว
เอา มีแต่ถาดซื้อผักอีเลือดแล้วเนาะพี่น้อง
แม่นแม่น
<laughs> เอาเขาเปิดราคาไว้หลายปานใดพ่อ
89
แหมเปิดไว้89,000
เลขงาม89
89นี่ต่อได้อีก
เอ้าค่อยเปิดตามฟ้าตามเมียงอยู่คือเก่าล่ะ
<laughs> ครับผมเอาคือต่อได้อีกเนาะครับเนาะโอ้เป็น
พอได้กำไรหน่อยๆข่อยก็เอาก็สั่นข่อยบ่ได้ขายดีเบิดแล้วเด้อพี่น้องเมื่อวานนี่
เบิดแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องซุ่มเมื่อวานนี่ก็คือ
เบิดเรียบร้อยผ่านไปเสด็จเบิดแล้ว
ไปเบิดแล้วเนาะครับเนาะ โอ้เป็นกล้วยที่แม่อ่างเด้อพี่น้องอ่างงามครับตัวนี้อ่างงาม
ขอเอาขอบคุณทั้งไอ้อันนั้นเนี่ยเด้ออีพอค้อนสวรรค์ไสยภูมิเด้อวันจันทร์เฮาพ้อกันแท้
อ่างงามดีครับ ครับผม ก็คือสุดบางหันเนาะครับเนาะเพิ่นก็เอาไปแล้วเนาะครับเนาะ
เอาไปเบิดแล้ว
โอ้ตัวนี้งามเด้อพี่น้อง
ไปจนว่าเมียแอแล่พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยแต่ละสอดแต่ละไอ้อันนั้นน่ะ
<laughs>
เอาของดีๆมาให้พี่ให้น้องคันว่าม่านก็บ่ม่านร้อยดิม่านล้าน
เอา มันล้าน <laughs> ถ้าม่านก็คือม่านล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะเอาเบิ่งอีกครับผม
เอาเบิ่งอีก รอบนึง ตากาแต้ม
โอ้ยผมมามักแท้เนาะ
แก้มกาจำสองมอง
พุ่นนะเด้อพี่น้องเบิ่งช่วงหน้าเอิกใหญ่ๆครับผมคือมักแท้ล่ะพ่อผมคือมักแท้แม่นี่แม่
มักกันบ่ต้องเอาดอกให้เพิ่นปั่นเพิ่นไปเลี้ยง
<laughs> คือมักแต่ดอกเมียใหญ่ๆจังซี่ครับหายากขนาดเด้อพี่น้อง
โอ้ยสายอ่างเงาปั่นทางรถไฟใหญ่ปั่นรถถังก็สิว่า
โธ่อ่างใหญ่
ข วนจับห้ามอีหลีกล้วยตัวนี้
พี่น้องเบิ่งกระดูกโครงหลังเพิ่นเด้อครับยาวกลายเป็นศอกพุ่นเด้อครับเด้อเอาศอกเทียบเพิ่นเบิ่งแหน่พ่อ
หุ่น
นี่แหมครับเทียบนี่โครงสร้างเพิ่นนี่แหมครับป๊า
บ่แม่นความยาวไว้ก่อน
ดโธ่
บัดนี้เอาสอบมันปึ๊บ
พูดน่ะกลายไปกลายโคศอกไปอีกเป็นฝ่ามือพุ่นนะครับโครงสร้างเพิ่นน่ะโครงหลังใหญ่ครับ
เฮ้ย พ่อไปพ่อมาอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยข้าตำมูนี่
เอา ก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อก็เฮามี
เลี้ยงอุ้ยหุย
นำเสนอพี่เสนอน้องเนาะให้พี่น้องมา
ราคาอยู่กับหมู่เจ้าน่ะพี่น้องกันเฝ้าเลยเฝ้าจักหน่อยเมื่อวานนี่ก็ปวดแขวหลายคนเมื่อวานนี่ก็ได้
เอา เอาตัวนี้ก็คือ
เอาไปหูเพิ่นก้อนจักหน่อยนี่ล่ะ
นั่นๆๆเพิ่นมีสายเพชร
นั่น เบิ่งไปเบิ่งมานี่เห็นบ่
อุดรตัวนี้ โอ้แม่นอีหลีตัวละพ่อ
นั่นเห็นบ่
สายเพชรอุดรตัวนี้ครับผม
ไหลไปทางเพชรเบิ่ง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 มือข่อยเบิ่งมือ
นี่ ปลายหูปิด เบิ่งเด้อพี่น้องนี่เบิ่งใส่รถครับนี่นั่นครับ
เบิ่งมือ พึ่งพุ่นบอก
ส่งเขากับแม่นตัวนี้
ก้านเขาใหญ่เขา
โอ้
กระบาลเปิด
พุ่นน่ะเบิ่งหลังครับผมอันนี้เต็มอัดยัดครับพี่น้องเอ้ยพุ่น
งูกะหู ยั งตลอดท้องพี่น้องเอ้ยเอาไปเลี้ยงซอยข่อยแหน่หมู่เจ้า
ราคานี่โอ้หาใช้ได้ครับ
สูง 134บวกลบเปิดได้89คะแนน
เอาเฝ้ากิ้งกังกันเข้ามาพี่น้อง
มีปัง 8 ริ้วโอ้ของแท้เด้อปัง8 ริ้วก็ได้
ท้องปัง8 เลี้ยวเนาะครับเนาะ8 เดือนกว่าเนาะเอาโตต่อไปเลยครับบัดนี้เอามันสิค่ำ
แม่นแม่นครับ เอากันได้พี่น้องนะ
มันสิค่ำเนาะครับเนาะ
ทำก่อนเดี๋
ตอนนี้กระแสงเฮาก็เริ่มมืดเริ่ม
ยวสิใส่ไฟกัน
มืดเริ่มม่วนโอ้พี่น้องเมืองทายางคุลุนคุลุนนี่ครับ
เฮ้ยแต่เลี้ยงพี่น้องเอ้ยราคาซ้ำ
ปาดโถ ใหญ่แห้งครับผม
ได้ล่ะตัวนึง
เอาบาดนี้
หลายตัวหลายคนก็หลง
โอ้ใหญ่เลยพี่น้องเด้อปาดโถ ใหญ่ๆงามๆเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดสนใจก็ฟ้าวโทรกิ่งกลางนะครับเด้อเอาตัวต่อไปครับบาดนี้ ตัวต่อไปเลยเนาะครับเนาะ เอาบาดนี้ เป็นแม่ลูกเนาะครับเนาะ
เป็นแม่ลูกเด้อเป็นลูกแม่ลูกผู้
โอ้ลูกเพิ่นเป็นลูกไส้เนาะครับเนาะลูกตัวผู้เนาะครับเนาะ
เป็นลูกได้มีฮอดใบฮอดหลอดหมดละ
โอ้เป็นลูกตัวผู้เนาะครับเนาะเป็นลูก
เขาว่าไปเพชรเจริญ
โอ้ลูกเพชรเจริญ
แม่นความสูงเพิ่น
โอ้
136บวกลบไป
แม่เพิ่นนี่สูงอยู่ที่136บวกลบเด้อพี่น้องเด้อเอาเบิ่งแม่กันก่อนเลยครับบัดนี้เบิ่งที่แม่เพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น มา เบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นตากาแต้มแก้มกาจำสองหม่อง
โอ้อัตลักษณ์ชัดเจนเด้อพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อ
กล้องสองตะไก่จะมีไว้แม่ต้น
มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อกล้อง
นี่อยู่
เอาเบิ่งช่วงบัดนี้ปากใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อโอ้พี่ละไล่ไปเลยครับบัดนี้อัตลักษณ์
เอา เงยนายเพิ่นเบิ่ง กินหญ้า
ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อ
เปลี่ยนคักหลาย ทรงโลกกะเก่ง
หน้าเอิกยังย่อนเด้อพี่น้องหน้าเอิกย่อนย่อนย่านๆครับผมหน้าเอิกใหญ่ๆกีบเล็บกีบเท้าดี
เอามันลูกเถกมันก็ย้อนธรรมดานะเพราะว่าเขาดูดนมเนาะ นั่นเห็นบ่ลูกเพิ่น
เบิ่งลูกเพิ่นนะครับบัดนี้เพิ่นว่าเป็นลูกของไผวะครับ
โอ้ปานห่าน เพชรเจริญ
โอ้เป็นลูกชายเพชรเจริญเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นใบกัน
โอ้นอนแล้วบัดนี้พี่น้อง
หลอด
เอานอนแล้ววันนี้โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งผมสิให้เบิ่งเบิ่งขวัญทัดอยู่ข้างหูเพิ่นมีสองอันเด้อพี่น้อง
นอนเลยเบิ่งเลย นี่ขวนตกสาวาบขวนตกสวงนี่ละนี่ขวนหาบเงินขวนหาบทอง
พุ่นเด้อพี่น้องลูกเพิ่นนี่ อ้าโธ่ มาหูแต่ละ
ปาดบักลา
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง
มึงคือบักบึ้มใช่ปะ ปลายหูมันนี่เบิ่งปลายหูมัน
อืม
ปลายหูเพิ่นตรงมัน้นี่นี่นะ
ครับโอ เป็นลูกชายเพชรเจริญเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นสายเพชรจังซี่ล่ะคันว่าเพชรได้ดีโลด
ว้าโธ่ แม่นครับเอ้า
เฮ้ย
เบิ่งแม่เพิ่นบัดนี้เอาแม่เพิ่นให้ชัดเจนครับผม
เบิ่งแม่ตากระแต้มแก้มกระจ้ำเห็นบ่หมู่เจ้าเห็นบ่อัตลักษณ์ควายไทยมาชัดเจน ถุงถอกถุงเท่าก็มี
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งถุงถั่วถุงเท้าถุงขากำไลหน้าหลังมีเบิดเนาะครับเอาพี่น้องเบิ่งอันนี้ครับผมสิให้เบิ่งนี่เบิ่งห้างนมเพิ่นครับ
งามไหมตัวนั้น อาจกำหลอกกำไร เต็มมือ
ห้างนมใหญ่ๆนี่บ่ต้องห่วงครับผมการส่งน้ำนมลูกนี่
โอ้ตัวพี่น้องกล้วยข่อยแต่ละตัวเนี่ย
เบิ่งท้ายครับเบิ่งทางหลังแฮ่งใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งห้างน้มโลดครับ
เอ ย การทรงนมสุดยอด
อ้อโธ่เบิ่งห้างนมเพิ่นพี่น้องเบิ่งหางครับบัดนี้ ก็ถือว่า
หากล้วยตัวดีๆมาให้พี่ให้น้อง
ได้เบิ่งคือเก่าแล้วเนาะ
เก่าเหมือนเดิม
พู้นน่ะมาฮู้แต่ละพ่อเอ้ยควายแหม
ยังตลอดท้อง กันคุ้ยทางดังมุเจ้าอย่าไปเอาเด็ดขาด
เอา <laughs> ถ้าทางดังบ่ต้องเอาครับผม
ชั่วจะตกลูกตกเต้าเนี่ยต่ำเจ้าหงายสะดาตกคันแท้ไว้เลยอันต่อไป
แม่นแล้ว ถ้าซื้อซุมฮู้ๆเนาะจับบายได้เนาะเบิ่งนี่ล่ะลูกก็นอนท่าอยู่พุ่นน่ะ
โอ้โห โอ้น
ป๊าดลูกชายเพิ่นแหม
บักเลี้ยมโบนี่ซื้อมันนี่
บักแลมโบ้ลูกเพชรเจริญ
บักเลี้ยมโบนี่
มันได้จักเดือนแล้วล่ะพ่อ
เฮ้ยที่เข้า2 เดือนต้นนี่กล้วย
โอ้ควายน้อยก็สิอยู่ประมาณสิเข้า2 เดือนเนาะครับเนาะ แม่เพิ่นนี่คือบ่ทันได้ผสมแม่นบ่ครับ
บ่
บ่ทันได้ผสมเนาะพ่อเนาะ
แม่นสถานะเพิ่นท้องว่างอยู่
โอ้เอาลูกกระดูกบักหลาลูกให้เพิ่นเบิ่งกระดูกบัดนี้
ลุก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 เร็ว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 
เอาลูกโอ้ยบ่อยากลุกบัดนี้พี่น้องเอ้ยพุ่น
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
ป๊าดเงาหางใหญ่ๆเด้อพี่น้องอนาคตเป็นพ่อพันธุ์ได้เด้อครับเด้อ
ถุงถอกถุงเท่า
ชัดเจนดีชัดเจนดีเด้อครับเด้อ โอ้เนาะครับพี่น้อง
เอา แต่เด้อพี่น้องสูง
เอาถ้ามากกะกิ้งกังครับผมเอา
136 บวกลบเด้อสถานะเพิ่นท้องบ้างไอ้มุเจ้าไปซัดไปเส้นเอา
ท้องว่างเนาะพี่น้อง
จับสัตว์ให้มันได้ หาหมอดีๆใส่คือหมอบอย
ป๊าดโธ่เบิ่งลูกเพิ่นครับพุ่น
ไป
เบิ่งลูกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเบิ่งแม่เพิ่นอีกจักรอบได้ดึงแม่เพิ่นออกมาเบิ่งจักรอบนี่ ให้พี่น้องเพิ่นได้รับชมรับเบิ่งคักๆกระดูก
ให้เพิ่นเจ็บใจมาล่ะมา
เอาให้เจ็บใจ
งางกะงามปาน
แม่เพิ่นคือส่งนมลูกอยู่เด้อครับเด้อ
นางสาวไทย
ถ้า
สายอ่าง
สายอ่างๆยาวๆ
ก็ธรรมดาล่ะเพิ่นก็ท่านได้เนี่ยได้หนังเพราะว่าลูกเพิ่นเป็นลูกเกิด
ลูก
ดูดกักดูดเนี่ย
กินนมอย่างเดียว
ตาบตาบอยู่เอาตั้งแต่เด้อสูง 136บวกลบ
เอา เปิดไว้ไรบันไดพ่อ
เปิดไว้89
89,000เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นทำกันกับตัวแม่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
เอา ครับ 89คะแนนให้พี่น้องโทรมาเด้อพี่น้องฟ้าวโทรเด้อครับเด้อถ้าบ่ทันอีกก็สิปวดแขวอีกคือเก่าครับผม
แม่นโอ้ยโอ้
<laughs>
ยมันจะหายเร็วว่าดิ
ก็สิปวดแขวอีกคือเก่าโอ้เบิ่งเด้อพี่น้องงามงามครับผม ถือว่าชัดเจนดีเนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งกันที่อีกตัวหนึงเนาะครับเนาะอีกโคมหนึงเนาะครับโคมสุดท้ายเนาะครับเนาะ
แม่น
มื้อนี้
ข่อยเว้าหลายๆข่อยก็เมียคือกันดิ
<laughs> เอาโคมนี่เด้อครับผม
ไอ้เบี้ยหมู่เจ้านั่นล่ะครับพ่อใหญ่ไก่เปิดอีกแม่เปิดอีกแม่อยู่ชาตินั่น
โอ้เอา ลูกคืองามแต่ละพ่อโคมนี่
เขาว่านี่บัดนี้
เอาเขาว่าลูกตัวใดล่ะพ่อนี่
บึมบึม
อ้าโถเบิ่งกระดูกเบิ่งกระดูกพี่น้อง
เจ้าก็จะไปกินนมคักเนาะ
พุ่น อ้าโถลูกเป็นลูกตัวผู้บ่ครับ
พ่อเอ้ย ลูกตัวผู้
เขาว่าลูกเบิ่มมาเถาะ
แม่น
โอ้เขาว่าเนาะพ่อก็บ่ได้มีใบมีหลอดมันบ่ครับ
เว้ย มันบ่อึดบ่อยากดอกคดีเฮ็ดกันนั่นพ่อใหญ่ไก่นี่เว้าร้อน
<laughs> เอา
เว้าซื่อเว้าตรงก็สิได้ขาย พ่อไปพ่อมานั่นน่ะ
ครับ เอาเพิ่นได้ลูกจักตัวพ่อควายนี่
หนึ่งตัวเนี่ยตัวสอง
โอ้ได้ลูกมาแล้วตัวหนึงนี่ตัวที่สองของเพิ่นเด้อครับเด้อสถานะแม่เพิ่นเด้ครับ
ให้หมู่เจ้าไปท้ายไปเทิงเอา
แม่เพิ่นนี่ยังท้องว่างอยู่บ่ครับ
แม่ มันจะทื่นแห้งคักหลายแม่มึงผิดไง
<laughs>
โอ้ยเงินไหล
เพิ่นสูงหลายปานใดล่ะพ่อแม่นี่
สูง 133บวกลบ
โอ้สูงอยู่ที่133บวกลบเด้อพี่น้องเป็นควายสายอ่างเนาะครับเนาะเอาเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นครับบัดนี้
แม่น ค่อยใส่
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย
ตาเจ้ากะแต้ม
<laughs> เอาบัดนี้
แก้มเจ้ากะจำ
โอ้คือ เขาเพิ่นคืองามแต่พ่อ
คุณ
ทรงเขาเบิ่งในกระดานเขาบักใหญ่ครับผม
อัตลักษณ์กล้วยไทย
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งช่วง
หน้าผากกะกว้างเนาะเจ้าเนาะเต็มฝ่ามือข่อยดีจัง
ครับ หน้าผากกว้างๆเด้อครับเด้อ เอาเบิ่งช่วงเอิกเพิ่นครับบัดนี้
อ่ะเบิ่ง
โอ้ยอ่องคอเพิ่นก็มีอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นเป็น
แต่ว่าเล็บตัวนี้งาม
นี่กีบเล็บกีบเล็บม่นดีเนาะครับเนาะ
เล็บงามกล้วยตัว แม่น
กำไลหน้าหลังเพิ่นก็มีเด้อพี่น้องเพิ่นเป็นควายอยากออกสีดอกเหล้าเนาะ
ฮะมาล่ะมาย่างมาให้เพิ่นเบิ่งแน่ แม่นสีดอก
สีดอกเหล้าครับผม
แต่ว่าบัดส่งลูกมาเก่งแต่บัดนี้พี่น้องเอ้ยก็เบิ่ง
บาดเบิ่งน้ำนมเพิ่นโลดเด้อพี่น้องมันสิส่ำใดเด้
เขาไปใกล้ๆอีกเขาไปใกล้ๆอีก
อครับ พุ่นเบิ่งเด้อผมให้เบิ่งคักๆครับผม
เจ้า
พุ่น
ก็จะเฝ้ากินแล้วก็ให้เพื่อเจ้าเพื่
<laughs> เอาดึงออกมาบาดนี้
อนเบิ่งเจ้ามันเนี่ยอุ้ย
<laughs> เอา
เว้ยนอนเอา
เบิ่งบาดนี้เอาเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งหน้าตา เว้ยเป็นพ่อพันธุ์พ่อบอกเลยเนี่ยอันนี้
โธ่ พี่น้อง <laughs> เอาปล่อยเพิ่นกินโลดพ่อปล่อยเพิ่นกินโลดเอา
ทางมันดื้ออยู่แล้วเราคุยเถอะกัน
ครับธรรมดาของเพิ่นเนาะเพิ่นยามมื้อแลงนี่เพิ่นก็ต้องกินนมเนาะครับเนาะเพิ่นก็
แม่ตัวนี้ตัวใหญ่ก็
ตัวใหญ่กว่าตัวนั้นเนาะครับ
ตัว ว่าหันอยู่
อายุเพิ่นสิหลายปานใดท่านพ่อตัวนี้ก็อยู่ประมาณ2เดือนกว่าเนาะ
2 เดือนกว่าแล้วนี่ ขึ้นแล้วนี่
โอ้แม่เพิ่นขึ้นแล้วแต่ว่า
ขึ้นแล้ว
ได้ผสมไหมพ่อ
บ่
โอ้ขึ้นแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้ผสมเด้อครับเด้อ
เจ้าของเก่าเพิ่นว่าเพิ่นขึ้นแล้ว2 เที่ยแล้ว
โอ้
แม่ว่าเพิ่นบ่ทัน
เอา
ให้หมู่เจ้าไปจับสัตว์เอา
ราคาเด้พ่อ
ราคา79คะแนน
โอ้79,000เด้อพี่น้อง
แม่นราคา79
79ต่อรองได้อีกคือเก่า
คือเก่าเหมือนเดิม
<laughs>
พ่อพ่อใหญ่ไก่นี่ แบ่งปันหมู่เจ้าคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยเว้าแล้วนั่นกันต่อคอก
อืม อืม
ปล่อยนั่นมันเดียดตนคนอันว่าดีก็คือดี
ครับ
ข่อยบ่บังบ่ต้มบ่ตัว จะให้มีปัญหาภายหลังเห็นไหม
ครับ
อันได้ว่าดีก็ดีไป
เอา อันใดดีเฮาก็ว่าดีเนาะพี่น้องอันใดบ่ดีเฮาก็บ่อยากเอามานำเสนอเนาะครับเนาะก็คือ
แมน รู้ตนกันทุกคนใจเพิ่นใจโตพี่น้องเอ้ยตัวสิหาเงินบาทเงินเบี้ยได้
เฮาก็บ่อยากนำเสนอเนาะครับ
หาของดีๆให้กันไปเลี้ยงคันมันนะ
โอ้น้ำกินนมคักเนาะเพิ่นนี่เนาะ
คันมันดีนี่ก็เฮาก็เป็นแม่บอกแม่หยังไว้
ครับ
ไปตลอดเลยจังซี่ล่ะ
เอาบัดนี้
กล้วยมันให้เฮา เขาทำสถิติไว้25ตัวเด้อพี่น้องเด้อกล้วยเฮานี่
ให้ลูกฮอด 25ตัวเด้อพี่น้อง
แต่ว่ามันต้องอยู่กับคนเลี้ยงนำ
อยู่กับการเลี้ยงเนาะครับเนาะ
แม่น
ผู้ใดเลี้ยง ดีมันก็คูณให้เฮาเนาะครับ
เพิ่นก็ให้ผลตอบแทนเฮาดี
ให้ผลตอบแทนที่ดีครับผม
เอา ขอขอบคุณอีพ่อคำพันธ์ เออ พ่อประธานเด้อส่งเรียบร้อยแล้ว
ครับผม เพิ่นส่งถึงหม่องถึงบ่อนเนาะครับเนาะ
พ่ออันอิหยังก่อ อยู่อันคอนสวรรค์เด้อ วันจันทร์
ครับ วันจันทร์เฮาก็จะได้ไปส่งอีกเนาะครับ
เจ้าก็ได้เสื้อคือจังซี่ไหม เสื้อ
เอา นี่ครับผม เสื้อเป็นเสื้อพ่อไก่เนาะ มีหลายสีเนาะครับเนาะ
มีหลายสีให้เลือก เจ้าคัดสรร
มีหลายสีให้เลือกเนาะครับ เอา เอา บัดนี้เฮาก็สุดท้ายนี้เฮาก็บ่มีหยังเนาะครับ
แม่น
เอา ก็อย่าลืมแมสคือเก่าเนาะครับพี่น้อง
อย่าประมาท การ์ดอย่าตก รักษาชีวิตไว้ มาซื้อควายพ่อใหญ่ไก่ไปเลี้ยงเด้อ พี่น้องเด้อ หาแต่ของดีๆ มาให้พี่ให้น้องเด้อ อย่านั่นกัน เออ เอาจั่งซั้นเด้อพี่น้อง
ครับผม ถ้าบ่ดีเฮาก็บ่เอามานำเสนอเนาะครับเนาะ
บ่ บ่ บ่
เอา เฮาก็
อย่าตนกันทุกคน
ก็เอา สุดท้ายนี้เฮาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
แม่น
กดหมากกระดิ่งนะครับผม กดติดตามเด้อพี่น้อง
ผู้ใดว่าท่านได้กดติดตามก็กดติดตามไว้ สิได้
ครับผม เพื่อสิบ่ได้พลาดควายงามๆ เนาะครับเนาะ จากทางคอกพ่อไก่เฮาเนาะครับ
โอเค เอาจั่งซั้นเด้อ อันพ่อกับแม่เด้อ เบิ่งคลิปไปเรื่อย เอา คันมากับฟ้าวโทรมาเด้อ
ครับ สุดท้ายนี้ก็มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ขอกล่าวคำว่า
ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ